ไม่มีไม่มี
ตอนนี้ตอนนี้มีทีมสายแข็งบอกว่าชูสี่นิ้วคือสี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทครับอันนี้ของจริงนะครับ
เขาถามว่าช่วงอื่นบูชาได้ตอนไหน
ผักเก้าชั้นอันนี้เป็นตัวเอกตัวไฮไลท์ของงานนี้เลยเดี๋ยวจะมีตัวรองอีกครับ
บูชา
ป๋าบอกว่าใกล้ๆกัน
ต้น ต้นขนุนต้นขนุนยี่สิบบาท
เราต้องวัดพลังกันหน่อย
ขนุน ได้
ป๋าบอกว่าสี่หมื่นสี่
ครับ
ขออนุญาตป๋าสายไหนครับ
ฮะ
อ๋อสายแข็งเจอสายแข็งแล้วครับ
น้อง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 เสื้อดำ
สายแข็งเจอสายแข็งสายรุ่นปฏิหารกับรุ่นร่างบารมีโอ้ยผมจะเป็นลม
ยกให้เขาเลย
สี่หมื่นสี่นับหนึ่ง
เขาถามเขาที่เขาคิดต้นไหนเขาเนี่ย
สี่หมื่นสี่หนึ่ง ว่าไงครับ
บอยบอยขันขันขัน
บารมี อีกสักนิดไหมฮะ สี่หมื่นสี่สอง พ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านพนมมือครับ
เอาดอกไม้ออกจาก
เดี๋ยวผมจะไปไหน
เดี๋ยวยังยังก็เดี๋ยวเขาไปเอาขันเลย
ท่านพ่อแม่พี่น้องครับฉัตรคู่นี้อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันท่านพ่อแม่พี่น้องยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่า
สาธุครับ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
เรานางฟ้าเรานะครับเตรียมพานนะครับ สายรถน้ำนะครับเตรียมพานเลยนะครับประสานเรื่อง กับเสนองภูกับกับคุณนายนะครับ
บอยเอาขันขันขันเออขัน เอาเอาท่านให้เอาใส่ขันเลย
ทีมอปพร ทีมอปพรครับแบ่งกำลังได้ไหมทีมกู้ภัยสว่าง สว่างสว่างมาช่วยกันโจรจำหน่ายต้นไม้กับกด ค่อยๆเอาลงมาทีละชิ้น เดี๋ยว
ต้นขนุนต้นขนุนต้นละยี่สิบบาทนะครับ ต้นละยี่สิบบาทครับ
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ครับเอาวางไว้ก่อน
ครับน้องน้องกู้ภัยช่วย <laughs> น้องกู้ภัยช่วย
เดี๋ยวต้องพูดครับขออนุญาตด้านขวามือนะครับมาพบป้ายหน่อยครับ หนึ่งสองครับ ท่านที่ยังไม่ได้บุญใหญ่นะครับยังเหลือบุญบุญใหญ่อีกสามสี่บุญนะครับอันนี้คุณป้าอยู่เรื่องรวยกับรูปเหมือนหลวงปู่สองรูปนะครับสวยมากนะครับ มีผู้ใจบุญทำมาแล้วถวายหลวงปู่ให้เมตตาแล้วก็ เอามาประกอบพิธีเมตตาแล้วก็ท่านใดอยากได้ ก็กรุณา
รูปนี้ขั้นต้นหนึ่งหมื่นครับ ภาพนี้ขั้นต้นหนึ่งหมื่นครับ หนึ่งหมื่นครับขั้นต้นหนึ่งหมื่น
ท่านเสทองภูมิให้ขั้นต้นหนึ่งหมื่นบาท
ผมให้แล้วหนึ่งหมื่น
ยังมีสายแข็งให้มากกว่านี้อีกครับเมื่อกี้พันเก้าหลวงปู่จะนิมนต์เท่าไหร่ ท่านท่านพ่อแม่พี่น้องครับ โปรดฟังอีกสักครั้งครับ อันนี้เหมือนเสียงคุณคุณหูเนาะ
หลวงปู่นง
หลวงปู่นง
วัดเขาตะเงาะวัดไอ วัดอุดมคงคาคีรีเขต
โปรดฟังอีกสักครั้งนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องหยุดก่อนนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่จือ สวยงามมากครับหลวงปู่นง ท่านเมตตาเป็นเจ้าของนะครับ
หนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาทครับ
สาธุ
สา
สาธุ
ธุครับยกมือนะครับหนึ่งแสนบาทครับ
ครับ ผมจองหนึ่งหมื่นท่านท่านทับผมแสนไปเลย
ท่านมาเอกต้องภูมิเปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นบาทหลวงปู่บอกว่าท่านเสถอยไปก่อน หลวงปู่ขอหน้างานนี้หลวงปู่ให้ไปแสนหนึ่ง
แสน ไม่ไม่
ว่าไง
ไม่ต้องคนอื่นไม่ต้องมามูลนั่นบอก ครับหลวงปู่นงหลวงปู่นงวัดอุดมคง
เอาบอยบอยวางไว้เลยครับอันนั้นของหลวงปู่วางไว้เลยครับเอาลูกที่สองมา บอยวางไว้เลยบอยวางเอาลูกที่สองมาครับ ไอ้หนุ่มหนุ่มกู้ภัยสว่างเอาลูกที่สองมาครับ ทีมงานเอาบันไดมามาจับของนะครับเอาทีมมาลงมาข้างหลังนี่เลยครับ สำหรับนกแก้วนะครับนกแก้วเดี๋ยวเราจะเอามาข้างหลังนี่เลยครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีอีกหลายอย่างนะครับ บุญหนักสักใหญ่ แต่ยังไม่ถึงอีกนิดนึง แต่ว่าเสียงของคุณเจอสายแข็งนะ จากหมื่นขึ้นแสนนะสงสัยไม่มีใครสู้แล้วครับ เดี๋ยวเอาเอาเอาโต๊ะหมู่มานะครับโต๊ะหมู่โต๊ะ พี่น้องครับ รูปหลวงปู่รองจากหลวงปู่ลงที่ได้ไปเมื่อกี้นี้นะครับ ท่านหลวงปู่บริจาคเมื่อกี้นี่แสนหนึ่งอันเราไม่ต้องเอาถึงท่านหรอกครับ ผมจะเปิดเริ่มต้นที่ พันเก้า พันเก้ามีใครสู้ไหมครับ ปกติขาวยื่นมาห้าพัน ปกติขาวยื่นมาห้าพันนะครับพี่ปกติขาว สายหลวงปู่สายแข็งมีไหมครับ
หันหน้านิดหน่อยหันหน้านิดหน่อย
หันหน้าเลยบอลหัน
อ่าหัน
รูปหลวงปู่ชุดนี้สวยไม่แพ้องค์เมื่อกี้นะครับ
ไม่แพ้ครับไม่แพ้กันครับ แต่ผมเสียใจผมจองหมื่นหนึ่งไม่ได้ผมก็เลยยังยังยังทำใจไม่ได้
เสโทคุณต้องเป็นสามพันที่เขาบอกว่ารุ่นนี้ผมจองไว้หมื่นบาทผมบอกว่าถ้า ไม่มีสายแข็งเสียเอาไปเลย ไปเจอสายแข็งจริงๆอ่ะ ห้าพันบาทหนึ่ง มีไหมครับห้าพันบาทห้าพันบาทรูปหลวงปู่ รูปหลวงปู่มีไหมครับ พี่น้องครับญาติธรรมครับยังมีไหมครับ ห้าพันบาทสอง
เท่าไหร่นะ
มีไหมครับมีไหมครับห้าพันบาทสองรูปหลวงปู่ครับ
ใคร ใครใครห้าพันห้า
เขามียกมือเลยนะครับ
นู่นห้าพันห้าห้าพันห้า
ห้าพันห้าพี่ใส่แว่นบอกห้าพันห้า
เจ็ดพันเจ็ดพัน
ปกติขาบอกว่าเจ็ดพัน เท่าไหร่นะครับ
หมื่นหนึ่ง
แปดพัน หมื่นหนึ่งปกติขายหมื่นหนึ่งหนึ่งก็ปั้นก็หนึ่งหมื่นนะครับ
มะลิ
พี่ใส่แว่นบอกสิบสองหมื่นสอง
ต้นยี่สิบบาท พยุงพยุงห้าสิบบาท ฮะ
พี่ครับพี่ครับหมื่นสองว่ายังไงครับ พี่ปกติเขาบอกยอมไม่ได้เมื่อกี้พลาดมาแล้วหมื่นสาม หมื่นสามนับหนึ่ง
หมื่นฮะ
หมื่นห้าขอมือนะครับหมื่นห้าครับเอาหมื่นห้าขอมือด้วย
หมื่นหกหมื่นหก
เนี่ยผมบอกมาใกล้ๆกันจะสนุกดีมาข้างในเนี่ยมา มาใกล้ๆกันดีมา มาใกล้ๆเลยสายแข็ง
สองหมื่น
อ่ามีผู้ใจบุญผู้ตาเห็นธรรมมาแล้วสองหมื่นบาท ท่านผู้ใดดวงตาเห็นธรรมท่านให้สองหมื่น มีใครจะยื่นความจำนง อีกหรือไม่ ต้นไม้ขอขอกรุณาอยู่ด้านข้างครับกำลังจะเข้ามานะครับชี้บอกเจ้าหน้าที่เราเลยนะครับขออนุญาตนะครับ
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ต้นไม้จะอยู่ซ้ายมือสองฝั่งนะครับ ต้นพยุงหกสิบบาททำบุญนะครับ อะไรนะครับ มะลิร้อยหนึ่งเราทำบุญนะครับขนุนยี่สิบบาทคูณยี่สิบบาทนะครับทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ
เอารูปภาพสองหมื่น รูปภาพสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นใช่ไหมท่านท่านนั่นน่ะ ใช่ไหม
มีสายแข็งให้ห้าสองหมื่นลูกหลวงปู่เมื่อกี้นี่แสนนึงนะฮะ สองหมื่นนับหนึ่ง
นั่นแหละคนไหนที่ให้สองหมื่นไม่ขึ้น
ยืนยันสองหมื่นครับเมื่อกี้เนี่ยฮะที่ใส่แว่นมา ยืนยันยกมือด้วยนะครับ ยืนยันราคานะครับยืนยันราคาสองหมื่น
อ่า
เอาเฮียเฮียสองหมื่นนะสองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง สองหมื่นสองครึ่ง สงสัยอีกทางบุญแล้วครับ เฮียสนใจไหมตอนที่สองหมื่น
สองหมื่นสองครึ่งแล้วครับ
สองหมื่นเพิ่มเป็นสามหมื่น
สองครึ่ง
ท่านประนมมือแล้วก็บอกว่า สาธุ สาธุสาธุกรุณาติดต่อท่านเอกทองบูรด้วยนะครับ
ไหนล่ะคนไหนสามหมื่น
เอา นะ
คนไหนสามหมื่น
ชัยภูมิชัยภูมิเฮียที่แกมาทุกปีนั่นแหละขาวๆอ่ะกรรมการนั่นแหละ เอาบันไดมาที่ครับบันไดมาที่ครับบันไดตรงนี้
ป้ายบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยนะครับหลวงปู่เจอเมื่อวานนี้เอง
เอาคนเข้ามาด้วยดิคนเข้ามาด้วย เอาฉัดคู่ที่สองก่อนนะฮะ ฉัด ฉัดเงินฉัดทอง ตัดป้ายก็เอาครีมลงมาด้วยเอาครีมตัดไป หนึ่งสองสามครับเอาฉัด คู่ต่อไปครับฉัดฉัดเงินฉัดทองครับ ฉัดเงินฉัดทองเราจะเริ่มต้นที่คู่ละ สี่พันบาทนะครับ
เหรียญเงินไม่ตัดปีกเริ่มที่เก้าพันถวายหลวงปู่ทั้งหมดหลวงตาไม่เอาหลวงตาเอามาเกือบหมื่นตรงเนี้ย
ฉัดเงินฉัดทอง
ประมูลได้เท่าไหร่
เริ่ม
ต้นละคู่ละสี่พัน
ถวายหลวงปู่ทั้งหมด
เริ่มเท่าไหร่
นะครับ
ฮะ
เริ่มเท่าไหร่
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะเหรียญนี้เขาเล่นกันไปบนพันทิปเกือบสองหมื่นอ่ะเหรียญเนี้ย
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเงินแท้
ไม่ตัดปีกเมตตา
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เก้าเก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายได้ทั้งหมดถวายหลวงปู่หลวงตาไม่เอาสักบาทหนึ่งเลย
อันนี้รุ่นเมตตา
เมตตาเงินไม่ตัดปีก ถวายหลวงปู่เลย
พี่น้องครับมีข่าวดีครับหลวงปู่ มาเอาเหรียญมาบอกว่ารุ่นเมตตาเนื้อเงินไม่ตัดปีกนะครับ ของแท้นะครับนี่หลวงปู่เพิ่งมาบริจาคเมื่อกี้นี่ฮะ เนื้อเงินแท้ไม่ตัดปีกครับอันนี้ไฮไลท์อีกรูปนึงอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ฮะ เนื้อเงินไม่ตัดปีก รูปหลวงปู่รุ่นเมตตานะครับท่านใดสนใจเชิญทางนี้เลยนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่รุ่นไม่ตัดปีกรุ่นเมตตานะครับเนื้อเงินแท้ๆเลยนะครับ
พอดีผมทำ ภาพอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ของหลวงปู่มาแต่เป็นภาพเมื่อปีกายตอนท่านนั่งนั่งนั่งรับปีกายเนี่ยนะ สองภาพเอามาให้ประมูลไหม เอามาแล้วเนาะเอาได้ประมูลแล้วเลยเอาต้องมาส่ง
เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าไม่มีใคร ยกมือแข่ง ท่านยกครั้งแรกได้เลย อ่ายื่นความจำนงมาแล้วครับหนึ่งท่าน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นเมตตาไม่ตัดปีก เนื้อเงินแท้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับเนื้อเงินครับ หลวงปู่เพิ่งลงมาเมื่อกี้เองครับ เนื้อเงินหลวงปู่นะครับนี่ฮะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีท่านใดสนใจอีกไหมครับ มีอยู่องค์เดียวในงานนะครับผมรับประกันเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนับหนึ่ง
ใครเขาลืมไหมไม่รู้
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นับสอง พี่ เขาพูดทันทีแล้วพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าบาทอ่ะ อ่า มาแล้วครับ หลวงปู่บอกว่ามาที่บอกว่าชุดนี้อยู่ในชุดทองคำ ท่านใดได้ไปจะเสริมสร้างบารมีเมตตาบารมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท พ่อแม่พี่น้องครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันที่ตรงนี้ครับที่ว่าได้หมื่นสอง ครับ ที่หมื่นสองนะครับ อาหมื่นสองมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะฮะ หนึ่งหมื่ สองพันบาท รุ่นเมตตาคู่ พี่ปกติขาวบอกว่าหมื่นสามพันบาท เหรียญนี้อีกห้าปีข้างหน้าผมว่าเป็นแสน ทุกบาททุกสตางค์เราทำบุญนะ บุญมากก็ได้มากบุญน้อยก็ค่อยขยับกันไป หนึ่งหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง หมื่นสาม หมื่นสามหนึ่ง พี่สู้ไหมหมื่น พี่หมื่นสี่ หมื่นห้า ดับเลยไหมครับหมื่นห้าเลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เหรียญนี้มีไม่มากนะครับเหรียญเป็นเหรียญชุด ชุดรวมอยู่ในชุดทองคำ ราคาสี่แสนกว่าตอนนั้นนะครับผม
เหรียญเงินชุดนี้อยู่ในชุดสี่แสนกว่านะครับ หลวงปู่บารมีมาประทานให้นะครับบอกให้เอาเงินให้หลวงปู่สร้าง สาธุโภคในวัดของเราตอนนี้อยู่ที่หมื่น หมื่นห้า หมื่นห้าหนึ่ง หมื่นห้าหนึ่ง รู้ไหมพี่หมื่นห้า ถ้าสู้ยกมือขึ้น
กายดิ ปีกายปีกาย
หมื่นหก จะเอาอะไรมองก็ได้นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยกให้ทั้งหมดหมื่นหกหนึ่ง หมื่นเจ็ด เทศบาลละเวบอกว่าหมื่นเจ็ดจตุรัสบอกว่าสู้ หมื่นแปด เทศบาลละเวบอกว่าหมื่นเก้า หมื่นเก้าหมื่นเก้าเทศบาลละเวบอกหมื่นเก้า นับหนึ่งหมื่นเก้า จตุรัส สองหมื่น พระอาจารย์สมบูรณ์ครับตอนนี้ได้ยอดแล้วนะครับ สองหมื่นนะครับละเว ละเวก็สองหมื่นสอง ระหว่างละเวกับจตุรัสดูที่ว่าใครจะบุญใหญ่กว่ากันมา มาวัดดวงกันมาวัดบุญกันหน่อยใช่ไหม จตุรัส สี่สิบสอง ของหมื่นสี่สองหมื่นห้าเอาละครับพี่น้องครับ วันนี้สามแสนผมก็ได้แน่นอน ให้ทั้งหมดนะฮะเฉพาะหลวงปู่ทองก็แสนนะ ของเราไม่ได้ก็รู้ไปดิ เมื่อกี้นี่ติดอยู่เท่าไหร่ สองห้าพี่จตุรัส สองหมื่นห้าหนึ่ง สองหมื่นห้าสอง สองหมื่นห้าสามเราเอ๋ได้ไปแล้วครับทุกท่านประนมมือนะครับ
สาธุครับ
สาธุครับสาธุสาธุ
เหรียญรุ่นนี้อยู่ในชุดเหรียญทอง
หมอตาเทศบาลละเวบอกว่าจิ๊บจิ๊บครับสามหมื่นเนี่ย
ครับ
เอ้ยสองหมื่นเท่าไหร่นะ
ประมาณห้า
หมื่นห้านะครับ ถ้าผ่านไปโคราชไปมาหาผมนะครับ ผมมีไม้ที่ไปยันเรือรถแค่ประมูลนะฮะ ประสานประสานกับถ้ายังไงประสานกับท่านศรีทองคูณได้นะครับลงชื่อไว้ก็ได้นะครับ อ่า รับรับที่ท่านศรีทองคูณนะครับ อ่าลำดับ ผมขออนุญาตยืนหน้ากล้องนะเพราะว่ากล้องเขาบอกซูมตรงนี้ได้ใช่ไหมครับโอเคไปกล้องครับ เอ่อลำดับต่อไป กรงนกเก็บได้เก็บมาเลยนะกรงนกเดี๋ยวออกมาตรงนี้นะฮะ ทีมงานกปรนะครับไอทีมงานสว่าง เอ่ออันนี้อันนี้เป็นไม่รู้จะอยู่ตรงไหน กู้ภัยสว่างครับ คนสว่างสว่างสูงสูงคนไหนสว่าง ไปปลดกรงนกมาเลยครับสี่สี่กรงนะครับ ไปยกมาเลยครับไปยก พี่น้องครับ บ้านท่าน บ้านนี้อยู่ดีมั่งมีสีสุขหรือไม่ครับ ถ้ายางตรงนี้มีนะครับ ไม้สักอย่างดีงาช้างหนึ่งคู่อันนี้ของแท้นะครับ หลวงปู่เมตตาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นคูณนะครับสำหรับต้น บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยนะครับ อาถือเลย มีท่านใดสนใจไหมครับ เริ่มต้นที่เก้าร้อยบาทนะครับ บ้านนี้ดี มั่งมีสีสุข เริ่มต้นที่เป็นไม้สักผมบอกแบบเป็นไม้สักของปู่เมตตาเรียบร้อยแล้วครับงา ช้างอีกหนึ่งคู่ผมรับประกันฮะมีจริงๆฮะงาช้างเล็กๆนะฮะ เริ่มต้นที่เก้าร้อยบาทครับ
แต่แต่ที่ผมแนะนำ
พันห้าครับ
ให้ให้เจ้าหน้าที่เราทำหนังสือหรือว่าได้ได้ในประมูลงานวัน
คนโพบอกว่าเมื่อกี้จ่ายไปสองหมื่นห้ากระเป๋ายังแฟบนิดเดียว
วันเนี้ย
สองพัน
เซ็นให้มันก็จะเป็น
พวกนกก็ยังไม่วางเลยวางก่อนลูก
ก็ได้
เออโชว์ก่อนก็ได้ครับ
จะได้รู้ว่าเราประมูลยังไง
บ้านนี้ดีมั่งมีสีสุข ไม้สักทองอย่างดีนะครับผ่านการ หลวงปู่เมตตาแล้วนะครับ
พี่เอาพี่เอาองค์หน้าไปทำไปทำแล้วให้ลูกน้องทำให้ครบทั้งครบนะ
สองพันครับมีท่านใดอยากได้ไหมครับ
แล้วก็ถ่ายรูปมาเหมือนกับการ
นางเอ นางเอ นางเอ
นางฟ้าเรามารับตรงนี้นะครับตรงนี้คนหนึ่งนะครับ
ค่ากว่าอย่างนี้ไปเดี๋ยวก็เหมือนเหมือนกับองค์ทั่วไป
สองพันนะครับไม้สักทองอย่างดีนะครับ
ไปหลวงปู่
ป้ายสิริมงคลนะครับ
จานให้หน่อยในในใบนั้นน่ะ แต่แต่เราไปทำมา
สองหมื่น
นี่นะครับ
สองหมื่นห้า
ใครอยากได้นะครับ
เขาทำรูปไป ก็ได้ก็ได้
ใส่นี่หมดเลย
ได้รับจาก
ใส่ในขันนี่หมดเลย ทุกบาททุกตังค์ใส่ในขันที่ที่
ประกาศเจตนารมณ์ เรื่องการประมูลนะฮะ ทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างอยู่ในประพิธีนะฮะ เพราะเรามีเจ้าภาพอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างที่ท่านประมูลมาถวายหลวงปู่ทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่หักแม้แต่บาทเดียวฮะ
สองหมื่นห้าเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยไปถ่ายเมตตากับหลวงปู่ เนี่ยค่ะ
เอาเลยอาจับเลย
บ้านนี้ดีอยู่ได้รวยเท่าไหร่ครับสองพันครับไม้สักทอง แถมงาช้างหนึ่งคู่นะครับ มีท่านใดอยากได้ยกมือเลยครับ
สองพันไปแล้วนะ
สองพันเมื่อกี้สองพันยืนแล้วครับสามพัน
เอาเปล่า
ยกครั้งละพันครับยกครั้งหนึ่งพันนะครับ หรือเตลิดไปห้าพันเลยถ้าอยากได้
เอาเอาเน้น
สามพันครับ ไม้สักทองอย่างดีนะครับ
เอาอะไร เอาไม่ได้
ป้ายบ้านมงคลนะฮะ
เขาจะประมูลกันเอาไม่ได้เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยว
มีใครอยากได้ไหมครับ
ไฟดูดเราเนี่ย
สามพันบาท มีไหมครับไม่มีผมรับคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาประมูล
มีไหมครับ
เดี๋ยวรอประมูล
ป้ายสีมงคลนะครับ
สามพัน
ไม้สักทองอย่างนี้เลยฮะนี่ เห็นงานช้างหนึ่งคู่ บ้านนี้ดีมากมีสีสุขไม่มีทุกข์นะ คนพูดยังไม่มีเลย
หลวงปู่เมตตาแล้วนะครับป้าย
ไม่ตายแล้ว สองพันห้าใช่ไหมฮะ สองพันห้าใช่ไหม สองพันห้าครับ
ประมูลไปแล้วก็ให้เขาถือแล้วให้หลวงปู่เมตตาอีกรอบก็ได้เขาได้มั่นใจไง
มีไหมครับสองพันห้าสามพันครับคุณหมอบอกว่าสามพันคุณหมอพกไว้เท่าไหร่แสนสี่เดี๋ยวสองแสนห้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลให้ คุณหมอเท่าไหร่ครับพี่หมอดำรงสามพัน สองได้ครับ สามพันหนึ่ง มีใครสู้ไหมครับสามพันครั้งที่หนึ่ง สามพันครั้งที่สอง สงสัยบารมีอยู่กับคุณหมออีกแล้วครับ สามพันสามคุณหมอไปอีกแล้วนะ เอาทุกท่านพนมมือสาธุ
สาธุครับ
เอาคุณหมอท่านเสด็จพระคุณมอบเลยครับ แถมงาช้างหนึ่งคู่นะครับงาช้างแล้วก็กำไลทอง ลำดับต่อไป
น้องคะเดี๋ยวให้พี่ถ่ายรูปก่อนนะลูก
เอางี้ท่านอยากได้อะไรท่านบอกก่อนเลย มีใครอยากได้อะไรบ้างครับ
ได้ยังวัน
เอาละครับเอามานี่ บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย เราจะเริ่มต้นที่ สองพัน บาท สองพัน บาทครั้งที่หนึ่งยกมือขึ้นเลยครับยืนยันราคา
ข้างหลังแล้วเนี่ย
เฮียบอกว่าสามพัน
จากปุ๊บเนี่ยเปิดปุ๊บเข้ามาเนี่ยเนี่ย เนี่ยได้แล้ว
อันนี้บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย
เดี๋ยวถับมานี้ดิ ว่าถับมานี้ดิบังตา
พี่บอกว่าสี่พัน
เดี๋ยวน้องคะน้องคะถอยก่อนได้ไหมลูกลงมาก่อนได้ไหม
ป๋าบอกว่าห้าพัน เอาสู้บุญกันนะครับคือเราเอาบุญมาแข่งกันมา หกพันครับ หรือใครอยากได้เม็ดเล็กแบบหลวงปู่ลงมีไหมครับ
จ่ายไปสามพัน จ่ายไปสามพัน สามพันจ่ายไป
ยกครั้งเดียวแสนนึงเหมือนเมื่อกี้นี่นะ ผมอยากเห็นอีกสักสามลายก็พอ
ใช่หนูจะรอประมูลเนาะแล้วเดี๋ยวได้เนาะ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับลิมิตหกพัน
เอานี่มา
เฮียว่าไงก็หกพัน เฮียบอกว่าเจ็ดพันมันมันน้อยไปวันนี้ฮะป้ายไม้สักทอง แถมงาแถมงาหนึ่งคู่งางาจริงๆนะ พี่ผู้ชายบอกว่าแปดพัน หนูหนูหนูยืนยืนที่ร่มเฮียยืนที่ร่มก่อนก็ได้ครับหรือว่าพนักงานเรามีร่มไหม ที่มายืนเนี่ยมีแต่คนเฮียจะกินทั้งนั้นนะฮะอิ่มบุญทั้งนั้นเลยฮะ ที่นี่อยู่เท่าไหร่นะครับแปดพันถามว่าไงครับ แปดพันหนึ่ง มีคนสู้ไหมครับ แปดพันสอง ในเต็นท์มีใครสนใจไหมครับบ้าน บ้านที่ดีอยู่แล้วรวย ไม้สักทองอย่างดีนะครับ แปดพันสาม ท่านผู้ทุกท่านพนมมือนะครับ
สาธุครับ โอ้โห สวยด้วยสวยด้วย
สีส้มเอาสีส้ม
สวยด้วย
เอาสีส้มไม่ชอบสีส้ม
อ่ากรงนกนะครับมากรงนกก่อนมา เอานกก่อนนกหลวงปู่นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ นกหลวงปู่ตัวนี้ ไม่กินอาหารนะครับกินแต่ถ่านอย่างเดียว เอาเริ่มต้นใครอยากได้ยื่นผมเอาผมวางไปที่ห้าร้อยบาทก่อนนะ ห้าร้อยบาทครั้งที่หนึ่งมีใครอยากได้บ้างยกมือขึ้น กดนกนะครับกดนกนกหลวงปู่รับรองได้นะครับ ห้าร้อยบาทหนึ่ง มีใครอยากได้ไหมครับ ห้าร้อยบาทหนึ่ง ห้าร้อยบาทสอง อ่าแล้วครับสายแข็งไปนะครับคุณหมอบอกว่าหนึ่งพัน นกหลวงปู่ไม่กินเหยื่อกินแต่ถ่านอย่างเดียว เนี่ย หนึ่งพันบาท คุณหมอจะราคาเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย คุณหมอบอกหนึ่งพันบาทหนึ่ง
ประมูลครับ ต้น ต้นทุนเหลือหลายๆกับต้นอื่นเหมือนแล้วครับ